อันนั้นไว้นารถที่
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีกั
เคยมีหลายอยู่ เต็มนารถเลยตอนนั้น
นรองทรงนะครับ ผมจะบอกวิธีการรองทรงโดยไม่ให้ดูข้างหน้านะครับ ผมจะให้ดูด้านข้างแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ด้านหลังนี่ครับ ดูนะครับ ผมก็จะใช้วิธีจับมีดและเปลี่ยนใบมีดมาเรียบร้อย ดูนะครับ วิธีกันของผม ผมจะให้ดูกันทรงนี้เป็นทรงรองทรงต่ำแต่ผมจะสอนวิธีกันว่า ลากมีดทำยังไงเป็นรูปตัวเอส วางมีดเบาๆวางมีดเบาๆอย่างนี้ดูนะครับ
ครับ ครับครับครับ
วางมีดเบาๆอย่างนี้ แล้วก็ เริ่มกันเป็นรูปตัวเอสดูนะครับทรงนี้เป็นทรงรองทรงต่ำ แต่ผมสอนบอกวิธีการกันว่า เราควรจะกันแบบนี้ครับเนี่ย ดึงลากให้ยาวลงมา ถ้ากันเหลี่ยมเราก็วางมีดอย่างนี้ถ้ากันตัวเอสเราก็ใช้เฉพาะปลายดึงลงโค้งลงมาอย่างนี้ และจอนแหลมดูนะครับ ลากมือเบาๆจับอย่างนี้ครับจับมีดโกนถูกต้อง อย่างนี้แล้วก็ดูจอนตรงนี้ แขกคนนี้จะไม่ปรากฏตัวคือเขาจะให้กันแต่ข้างหลัง ตัดเขาก็ไม่ให้ออกเขาให้เอาวิธีกันมาใช้เบาๆอย่างนี้ทำมือเบาๆลากเบาๆอย่างนี้ คือฝั่งนี้เราต้องเอาหนังเอามือแตะหนังให้ตึง แล้วก็ดึงอย่างนี้ ด้านข้างก็เหมือนกันเอามือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมถ่ายใหม่ได้ไหม
เทคนิค
ถ่ายใหม่ได้ไหม
ครับ เดี๋ยวผมทำไปก่อนมัน
อันนี้บันทึกวิดีโอเชฟนี่ยังไม่ได้อัพโหลดใช่ไหม
ครับผม ครับผม
บันทึกไหมบันทึกไหม
ครับไม่เป็นไรครับอันนี้ผมจะสอน
แบบไม่ใช่แบบ หักเหลี่ยมนะแบบว่า ตอนแรกๆเขาไม่ให้เห็นหน้าพอ
คือ คอนเทนต์นี่เราจะเปลี่ยนในกลางอากาศไม่ได้ครับเพราะเราใช้ความคิดคนอื่นมาใส่คอนเทนต์ไม่ได้
อ๋อ
เพราะการเปลี่ยนก็เหมือนกันเราเขียนหนังสือใหม่เขียนครึ่งบรรทัดไปเป็นเต็มบรรทัดมันก็ไม่ได้ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเทคนิคการถ่ายทำทีนี้เรามาดูวิธีการกันให้ถูกต้องคือจับมีดอย่างนี้ครับเนี่ย
อ๋อ ครับขออภัยนะครับ
คือนี่ดูนะครับ ในขณะที่ทำไปแล้วนี่ เราก็จะต้องทำให้เบาอย่างนี้จับมีดนี่ทางเดียวนะครับโค้งโค้งโค้ง โค้งโค้งโค้งอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราดูมาถึงด้านหลังเราก็วางตามแนวที่เราเก็บไว้ อย่างนี้วางมือเทคนิคก็คือเอามือนี่ดึงหนังให้ตึงแล้วเราก็ แตะไปอย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็เวลาทำเส้นได้ ด้านหลังใบหูจับมีดแบบนี้ ด้านข้างจับมีดแบบนี้ ด้านหน้าจับมีดโค้งเป็นรูปตัวเอสอย่างนี้แล้วด้านบนก็โค้งอย่างนี้ครับเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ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 ทำมือเบาที่สุด เบาเท่าที่จะเบาได้นี่แล้วก็มาถึงข้างหลังแล้วก็เอามือวางอย่างนี้นะครับเทคนิคของช่างอ้อนไม่เหมือนคนอื่นนะครับเนี่ย เอามือวางแล้วเราก็ลากขนอ่อนอย่างนี้เบาๆปึ๊บ ปึ๊บลากขนอ่อนอย่างนี้ครับเนี่ย ลากให้เบาที่สุดเลยดูนะครับเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บแล้วขนก็จะออกมาอย่างนี้เนี่ย ลากให้เบาอย่างนี้ส่วนแนวนี้เราเอาปัตเตอร์เลียนกึบนำร่องไปก่อน ปัตเตอร์เลียนตัวเบอร์0เนี่ยกึบนำร่องไปก่อน ทีนี้เราเอามือวางอย่างนี้แล้วเราก็ คือคนไอดอลถามมาว่าอาจารย์อ้อนสอนตัดผมทำไมไม่สอนกันผมให้ดูบ้าง นี่ดึงอย่างนี้เอามือมาวางข้างกลางๆอย่างนี้แล้วก็ดึงขนอ่อนอย่างนี้เบามากเลย ถามสัมผัสดูก็ได้ว่าแขกว่าเบาไหมเบาไหมครับ
ไม่รู้สึกเลยครับ
ครับเบามากครับนี่ที่เราดูข้างหลังนะครับทีนี้ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันเอาปัตเตอร์เลียนนี่ปัตเตอร์เลียนอย่างนี้นะครับนี่
นี่กันแล้วเหรอ
ครับเดี๋ยวยังครับนี่ปัตเตอร์เลียนกึบมานี่กึบมานี่กึบมานี่วางแนวไปก่อน
อ๋อ
วางแนวไปรอบนึง
อืม
แล้วเราก็เอามีดโกนมาลากซ้ำแนวเดิมอย่างนี้ลากเบาๆโดยใช้มือทำแบบนี้นะครับเนี่ย เป็นเทคนิค วิธีการจับมีดก็เหมือนเดิมโค้ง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 อย่างนี้ครับเนี่ย แล้วก็มาด้านหลังก็เอามือวางเบาๆอย่างนี้ เอามือเราเนี่ยจะไปวางตรงเส้นแล้วก็ลากมีดมันจะลากง่ายนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นเทคนิคการโกนที่เกลี้ยงแล้วก็สะอาดและก็มือเบาที่สุด เทคนิคของช่างอ้อนนะครับเอาไปใช้ได้ สำหรับ คนที่ถามมาไอดอลถามมาว่า ทำไมต้อง ไม่โกนให้ดูบ้างให้แต่ตัดอย่างเดียวอ่ะ นี่แหละครับผมทำให้ดูแล้ว ดูนะครับอันนี้คือวิธีการใช้มีดโกนที่ถูกต้องแล้วก็ทำได้ดีเร็ว ไม่เชื่อลองทำดูนักวิทยาศาสตร์สำเร็จโดยการทดลองนั่นแหละลองทำดู ช่างใหม่ๆหรือช่างเก่าๆก็ช่างเก่าก็ขออภัยด้วยที่ผมพูดมากไปหน่อยก็ขอโทษช่างเก่าแต่ให้ความรู้ช่างใหม่ เอาไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์ต่อ ภาพสาธารณชนตอนนี้ ไอดอลขอมาว่าให้ทำให้ดูบ้างจารย์อ้อนว่างั้นโอ้ยจารย์อ้อนก็ต้องทำสิครับเพราะว่าไอดอลถามมา ดูนะครับด้านจับมีดโกนอย่างนี้มานี่มานี่มานี่เหมือนเดิมอย่างนี้โค้งมาเหมือนเดิมดูนะครับ
มือเบา
จำเอาวิธีการทำแล้วก็จำเอาวิธีการพูดไม่ต้องไปจำหรอกบางทีก็พูดผิดบางทีก็พูดพลาดก็ขออภัยโทษด้วยณบัดนี้ต่อแต่ดูวิธีทำว่าถูกยังไง ถูกดีถูกต้องหรือว่าถูกไม่มาก ให้คะแนนมาได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แชร์ให้ไปสู่สภาพชนได้หลายคนที่เขาอยากเป็นช่างครับ ครับเรามาดูด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับนี่เช่นเดียวกัน ตรงนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะจับมีดอีกแบบหนึ่งนะดูนะครับนี่ หงายมีดขึ้นแล้วพลิกมีดลง พอพลิกมีดลงแล้วก็ดึงลงมันต่างจากตรงที่โกนตรงนี้มาตรงนี้พลิกหงายมีดขึ้นแล้วพลิกมีดลงแค่นี้เองครับแล้วก็เอา3 นิ้วไว้ด้านนอกแล้วก็กันเบาๆอย่างนี้เอามือนี่แตะหนังให้ตึงอย่างนี้ปึ๊บ ลากลงมาเบาๆวิธีการก็มีตัว S กับตัว L ถ้ากันเป็นตัว L มันก็เป็นเหลี่ยมถ้ากันเป็นตัว S มันก็เป็นทรงตัว L ตัว S นี่แหละครับวิธีจำง่ายๆคือนี่กังจรก็ มาตรงนี้จันเหมือนเดิมมาตรงนี้ทำอย่างนี้แล้วก็โค้งเหมือนเดิม อันนี้ผมก็สาธิตให้ดูอย่างนี้ครับขอบคุณครับไอดอลครับสวัสดีครับ